Kawaii Island นะคะวันเข้าวันนี้วันแรกเลยนะ เฮ้ย ได้โปรดเถอะ พี่มอลลี่นะคะ ก็ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ แล้วก็มา Open Beta วันที่ สามสิบ วันนี้ค่ะ โอเค เราก็เลือกเป็นหญิงสาวที่น่ารักนะคะ พี่พี่ก็ต้องเลือกหญิงสาวที่น่ารัก <laughs> ชื่อของพี่มอลลี่ก็ต้อง Mallydolly ใช่ไหม เกมนี้นะคะ เป็นเกมที่อยู่ค่ายเดียวกับเกมที่ชื่อ Kawaii Home Design แล้วก็ Kawaii อะไรนะ ที่มันเป็นแมนชั่น Kawaii Mansion นะคะ เป็นค่ายเดียวกัน ยินดีที่ได้รู้จัก Mallydolly โปรดใช้เวลาในการเดินเล่นรอบๆ และสำรวจเกาะบ้านใหม่ของท่านเลยนะ หากท่านยังสับสนว่าต้องการทำอะไรให้ตรวจสอบคู่มือที่นี่ ตืดตืดตืดชื่อน้องมิลกี้ the Butler <laughs> มิลกี้คอยเป็นกำลังใจให้ท่านอยู่เสมอ เพลิดเพลินไปกับการอยู่ที่เกาะคาวาอิ เจ้านาย โอ้โห ภาพอย่างสวยเลยอะ โอ้พระเจ้า เออ ยินดีที่ได้รู้จักครับ Mallydolly โอเค ตามนั้นเลย ขี้เกียจอ่านครับ ไปเลย จะดูว่าจะต้องทำอะไรบ้าง นี่คืออะไร เก็บผลไม้ แล้วไงต่อ คือจากที่เราสร้างบ้านนะคะ จากสร้างบ้านน่ารักน่ารักก็มาเป็นแมนชั่นน่ารักน่ารัก แล้วก็มีแบบเกมนั้นด้วยนะ ในเครือ ก็คือเกมที่ให้เราหาของที่ซ่อนแอบอยู่อะนะคะ แต่ตอนนี้เรากลายเป็นมีไอซ์แลนด์ละ <laughs> มันลำดับขั้นตอนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ พี่ก็ติดตามอยู่นะคะ เกมของค่ายนี้ก็เพราะว่าภาพก็ใช้ได้ โอเคอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วไงต่อ อืม โอเค ส่งเขาออกไป ไม่เอี่ยมเลย เกมเข้าวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พวกเกมน่ารักน่ารักมา พี่มอลลี่ไม่พลาดหรอก บอกเลยโอเค นี่คือวิธีเหรอ วิธีรดน้ำ แล้วก็เสียตัวสายฟ้า โอเค โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ไอตัวเล็กนี่อะไรเนี่ย <laughs> ไข่ไดโนเสาร์ ว้าย อืม ว้าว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  มาตรงขวามือมีตัวอะไรหลับอยู่ รอเรือบินนะคะ เหมือนกับมันเป็นเกาะแห่งการปลูกสร้างอย่างเงี้ย แล้วเราก็ อืม ส่งของออกไปนอกเมือง แล้วเราก็ทำการสร้าง โอ้ มันเป็นดราก้อนเหรอ หรืออะไร เอาของให้กิน โอเค เขาเก็ตละ อืม อ่ะ Mallydolly ยืนอยู่ตรงนี้ นะคะ เรามาดูว่าเรามีอะไรให้สร้างบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตัวสีชมพูเนี่ย สองร้อย อ้าย นี่น่ารัก ผลิตภัณฑ์เก็บเกี่ยว อุ้ยน่ารักอ่ะ เอาตัวนี้ละกัน น่ารัก อ้าว ซื้อไงอ่ะ โอเค ได้แล้ว อ้าว ก็พี่มีตังค์ซื้อไม่ใช่เหรอ โอเค นี่ไง ต้องวางให้ถูก แล้วก็ อ๋อ ซื้อผลไม้ต่อ น้องตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อ Jellyfish Jellyfish กินอะไร เดี๋ยวก่อน โน้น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  กินได้หมดเลยเหรอ งี้พี่มอลลี่ปลูกอะไรก็ได้ถูกไหม อ่ะ ลอง โอเค อุ๊ย ฉากสวยอะ เอ้ย น่ารัก นี่เลี้ยงน้อน ซูมได้สูงสุดแค่นี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะลูก หมาม้า เราหมาม้าปลูกผักก่อน มีอะไรให้สร้างอีก นี่คือ อ๋อ สวน โอเค นี่คือสิ่งที่เราต้องสร้าง แล้วนี่อะไร เฟอร์นิเจอร์ ครัวคือ ยังไม่มี ยังไม่มีของอะไรเลย โอเค เดี๋ยวต้องรอให้แบบน้องเติบโตก่อนใช่ไหม อันนี้อะไร เนม อ๋อ ต้องสร้าง อ๋อ ต้องเราต้องสร้างของเองนะคะ มีพิมพ์เขียวให้เราเก็บ โอเค เก็ตละ อ่า แล้วมีเมลด้วยนะคะ โอเค ตามนี้ นี่คือวิธีเล่นของเกมนี้เหรอ โอเค นี่คือโกดัง อันนี้คือผลผลิตจากฟาร์ม แล้วก็ค่อยๆสร้างไป แล้วนี่อะไร โอ้อ๋อ น้ำยาเปลี่ยนสี อ๋อ อันนี้รถ อ๋อ น่ารักดี เออ โอเค นะคะ ก็ประมาณนี้ในเลเวลสี่ ถ้าใครชอบก็ลองมาเล่นดูแล้วกัน พี่มอลลี่แบบพอมัน auto แบบ install ให้พี่มอลลี่พี่ก็เข้ามาทำเลยนะคะ ก็โอเคสำหรับพี่ก็น่ารักดี ใครชอบก็ลองเล่นนะคะ ชื่อ Kawaii Island เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้ เพิ่ง Open Beta จ้ะ ลองมาเล่นดูแล้วกัน พี่มอลลี่ก็แค่นี้ก็แล้วกัน <laughs>